ครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณตี้เล่าเรื่องจะมาพูดถึงเรื่องของการดูดวงตาม ราศีเกิดนะครับ มีหลายคนอ่ะชอบดูดวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลายมือ เรื่องของโหงวเฮ้ง เรื่องของ วันเดือนปีเกิดในแนวนั้นประมาณนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเรื่องของการดูดวง ในลักษณะของราศีนะครับ ถามว่าทำไมถึงบอกอ่าทำไมถึงมาพูดตรงนี้ เพราะว่าหลังจากเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม มันมีดาวดาวใหญ่ดวงหนึ่งก็คือดาวราหูย้าย ย้ายนะครับ อาจจะมีผลดีกับใครหลายคนหลายราศี อาจจะมีผลไม่ดีกับบางราศีอะไรประมาณนั้น ทีนี้อยากจะรู้ว่าบางคนเขาก็ไปเปิดคลิปดูใน YouTube โอ้ ดาว ดาวราหูย้ายเมื่อเดือนวันที่ สิบ กันยาเนี่ย มีผลดีบางคนเขา คือเขารู้ช่วง วันเกิดของเขาว่าโอเค ฉันเกิดวันที่ สิบห้า สิงหานะ พศก็ว่ากันไปว่าแล้วแต่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ อืม เสร็จทีเนี้ยหมอดูหลายสำนักด้วยกันเขาก็ทำนายว่าราศีนั้นดีอย่างนี้ ราศีนี้ดีอย่างนั้น ราศีนั้นไม่ดีแบบนี้ ราศีนี้ต้องระวังตัวแบบนั้น การทำนายของหมอดูมันมีอยู่สองลักษณะ ถ้าเกิดคุณอยากดูให้แม่นเนี่ย คุณอยากจะรู้ไหมว่าเขาจะดูจากตรงไหน เขาจะดูจากลัคนาที่คุณเกิดนะครับ ลัคนาคือตัวไหน เนี่ยครับ คือไอ้ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่คือลัคนาราศีเกิด เจ้าชะตาเกิดวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหนึ่งสี่ ถ้า หมอดูที่เขาทำนายเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะทำนายจากดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์คือตัวไหน เลขหนึ่งนี้นะครับ เนี่ยครับ คือดาวอาทิตย์ หมอดูจะทำนายตรงนี้นะครับ เพราะว่าหมอดูจะไม่รู้เวลาเกิดของแต่ละคน แต่เขาสามารถที่จะทำนาย ช่วงเวลาเกิดได้ ช่วงเวลาเกิด ตรงไหนครับ ที่มันอยู่ราศีอะไรยังไง ช่วงเวลาเกิดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สีเขียวๆเนี่ยครับ เนี่ยคือช่วงเวลาเกิด เอ่อ เกิด สิบห้า สิงหาคม สองห้าหนึ่งสี่ ถ้าเราดูตาม เอ่อ ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ก็คือ เลขหนึ่งนี้นะครับ ดาวอาทิตย์ อ่า ถ้า ถ้าเราดูตามเนี่ย มันก็จะสถิตอยู่ราศีกรกฎ แต่ ถ้าเราดูตามลัคนาเนี่ยครับ มันจะสถิตอยู่ราศีกัน เนี่ยครับ เวลา ถ้าจะเอาให้แม่นยำนะครับ การที่เราจะดูคำทำนาย ผ่าน โทรศัพท์มือถือ หรือเราต้องการอ่านคำทำนายจากในหนังสือ ถามว่าเราเราควรจะยึดตัวตัวไหนเป็นหลัก ในหนังสือนะเขาจะใช้ การทำนาย โดยดาวอาทิตย์เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าว่าเมื่อไหร่ที่คุณเข้าไปดู ดูดวงกับหมอดู ดูกันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยครับ หมอดูเขา จะต้องขออันนี้ของคุณแน่นอน เพราะว่าการใช้ตรงเนี้ย มันมันจะได้ความชัดเจนเกิดขึ้น นะครับ แล้วมันสามารถที่จะทำนาย หรือว่า เขาเรียกอ่านดวงได้ค่อนข้างจะแม่นยำกว่านะครับ จำไว้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านคำทำนายหรือฟังคำนายจากเอ่อ YouTube ก็ดีหรือจากตามสื่อสิ่งพิมพ์ใดๆก็ตาม หรือว่าจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ดีนะครับ ให้จำไว้เลยว่าเราควร จะต้องรู้ ช่วงเวลาเกิดของเราด้วย ว่าเราเกิดช่วงไหนเวลาใดบางคนบอก โอ้ สมัยก่อนพ่อแม่ไม่ได้บอกเลยนี่ว่าเกิดช่วง สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีหรืออะไร เขาบอกเขาเกิดช่วงเช้า โอเค อันนั้นก็พอประมาณได้ การทำนายก็จะใกล้เคียงที่สุดนะครับ จำไว้เลยนะครับ ลัคนาสำคัญ กว่า <coughs> ในการดูดวงนะครับ หมอดูส่วนใหญ่เขาจะใช้ดาวอาทิตย์เป็นเกณฑ์ในการทำนายดวง ตามช่วงเวลา แต่ถ้าการไปดูหมอหรือว่าเราต้องการความแม่นยำสูงเนี่ย ผมแนะนำให้คุณหาลัคนาของคุณนะครับ ว่ามันตกอยู่ที่ราศีใด แล้วก็ให้ไปอ่านคำทำนายตามราศีนั้นนะครับ ช่วงเวลา วันที่ มันไม่ตรงกับลัคนาเราก็ไม่เป็นไร สมมติว่าคุณไปเจอในสื่อ มันบอกว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้จนถึงวันที่ สิบหก สิงหา ตรงกับราศีกรกฎ แต่พอหาลัคนาออกมาปรากฏว่า ลัคนาคุณตกราศีกัน ทีนี้คุณจะไปยึดติดว่า เอ้ย ไอราศีกันอ่ะ มันไม่ใช่ช่วงเวลานั้นนี่ มันไม่ใช่เดือนกันยายน มันไม่ใช่เดือนนี้ แต่เราเกิดเดือนนี้ทำไมเราถึงมาตกราศีกัน นี่เขาเขาดูจากลัคนาเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ให้ยึดติดตามลัคนา ผลการทำนายจะออกมาค่อนข้างจะใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุด ก็หวังว่าพอที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชอบดูดวงหรือว่าอ่านดวงผ่าน สื่อสิ่งพิมพ์หรือฟัง การทำนายดวงผ่าน มือถือนะครับ แค่นี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะ มีแรงผลักดันในการดำเนินและดำรงชีวิตในช่วงเวลาที่โควิดระบาดแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้กับคุณตี้เล่าเรื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ